ที่ฟุตบอลมาดามคัพซึ่งถือว่าเป็นเวทีสานฝันนักเตะเยาวชนชายแดนใต้สู่ลีกอาชีพในอนาคตครับ ฟุตบอลมาดามคัพ 3 จังหวัดชายแดนใต้รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีครับจัดขึ้นครั้งแรกโดยแข่งแบบน็อกเอาท์ชิงทุนการศึกษารวม 100,000 บาท ภายใต้การดูแลของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยและประธานสโมสรการท่าเรือ ร่วมกับหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยครับ โดยมี 16 แห่งครับโรงเรียนใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ร่วมชิงชัยที่สนามกีฬาอบจ.นราธิวาส รอบชิงชนะเลิศครับเป็นการพบกันเองระหว่าง 2 ตัวแทนจากปัตตานี ปรากฏว่าโรงเรียนพีรยานาวินคลองหินวิทยาคว้าแชมป์ไปครองครับรับทุนการศึกษาไป 50,000 บาท หลังจากชนะโรงเรียนโพคีรีราชศึกษาไป 4-2 ท่ามกลางกองเชียร์ในพื้นที่เกือบ 1,000 คน มาดามคัพถือเป็นเวทีสำคัญครับในการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลต่อยอดสู่นักเตะอาชีพในอนาคตทั้งกับทีมการท่าเรือและสโมสรชั้นนำในไทยลีก
ครับเป็นแชมป์แรกของรายการทัวร์นาเมนต์
ไปเลยครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับรับถ้วยรางวัล
ก็ขอบคุณมาดามแป้ง นวลพันธ์ล่ำซำมากๆครับที่
นักเตะยอดเยี่ยมนะครับ MVP
จัดรายการดีๆให้พวกเราและ
นะจากท่าน
ให้ผมและเพื่อนๆทุกๆคนได้
กุเซงยาวสันครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสครับผม
มาได้เล่นกัน แล้วก็ได้มาโชว์ฝีมือเพื่อพัฒนาต่อไปครับ
นะ ครับ
ฝันสูงสุดของผมก็คือการ
เจฮานาฟีมาม่าครับจากโรงเรียนริยานาวินคลองหินวิทยาครับและก็ชารีปินกาเดครับจากโรงเรียน
ได้เป็น นักฟุตบอล อาชีพ ไทยลีก ให้ได้ครับ
เฉลิม
ก็ประทับใจครับกับบรรยากาศกับมาตรฐานที่ทุกคนร่วมกันสร้างครับผม ก็ถือว่า พอใจครับผมพอใจเป็นอย่างมากครับผม จากความร่วมมือทั้ง 16 โรงเรียนใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จากนราธิวาส 6 ทีมจาก ยะลา 5 ทีมจากปัตตานี 5 ทีม ถือว่าประสบความสำเร็จพอใจเป็นอย่างมากเลยครับผม ในส่วนตัวผมนะครับ ในฐานะคน 3 จังหวัดคนจังหวัดนราธิวาส ปีหน้าผมการันตีต้องมีครับผมต้องมีครั้งต่อไปแน่นอนครับผม ความพึงพอใจ ของเยาวชนเสียงตอบรับถือว่าทุกคนเรียกร้องอยากให้จัดผม ขอตอบเลยว่าอยากให้มีแน่นอนครับผม
ส่วนอันดับ 3 ครับเป็นของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จากยะลาครับที่ชนะโรงเรียนบัลลังสตาวิทยาจากยะลาเช่นกันไป 2-0 นอกจากนั้นครับตองกวินธรรมสัจจานันท์อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยยังทำหน้าที่ทูตกีฬาในศึกมาดามคัพเพื่อเชื่อมความสามัคคีให้กับเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับสุภชัยใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ถือเป็นแบบอย่างและไอดอลของเด็กๆในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ครับหลังจากกองหน้าชาวปัตตานีมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมบุรีรัมย์คว้าทริปเปิลแชมป์2 ปีซ้อนและยังครองตำแหน่งดาวซัลโวไทยลีกคนแรกของไทยในรอบ 10 ปีด้วยจำนวน 19 ประตูครับ